สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะ วันนี้จะมาโชว์บ่อใหม่ บ่อใหม่ของจอใหญ่มากเลย สีฟ้าด้วย จี้ชอบมากเลย เราก็ไม่ต้องแย่งที่กันว่ายน้ำอีกแล้วใช่ไหมจอ ใช่แล้วจี้ เพราะว่าพวกเราอ่ะอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ บ่อเล็กๆแบบเก่าอ่ะ ไม่พอแล้ว แค่จีจี้คนเดียวก็เต็มบ่อแล้วล่ะ แล้วก็นี่ไงพี่ก้อนของจอ พี่ก้อนก็ตามมาอยู่บ่อใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวจี้จะยืนอาบแดดโชว์ เป็นไงล่ะ แดดกำลังดีเลย มีน้ำตกข้างหลังด้วยนะ เหมือนอยู่สปาเลย เป็นไงล่ะ อยากมาอาบแดดกับจี้ไหมเพื่อนๆ ส่วนตัวที่ยืนอยู่ข้างก้อนหินก็ต้องต่อคิวก่อนนะ ขึ้นได้ทีละคน ไม่แฟร์เลยมันไม่แฟร์ทำไมคนหล่ออย่างจอต้องมายืนรอด้วยเนี่ย จอไปแอบพังก้อนหินดีไหมนะ จะได้ตกลงมาเลย มาเดี๋ยวว่ายโชว์ซะหน่อย พอได้บ่อกว้างมันก็ดีอย่างนี้แหละฮะเพื่อนๆ แหมดูไม่ออกเลยนะจอว่าเหอบ่อใหม่อ่ะ อามีดอกไม้สีขาวด้วยกินได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ไง อะไรผ่านหน้าก็จะกินอย่างเดียวเลย ไม่แปลกเลยนะว่าทำไมถึงอ้วน อีอี ได้เวลาแล้ว ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะเพื่อนๆ ถ้าว่างจะมาทำคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย